พระเอกดังเซอร์ไพรส์วันเกิดนางเอกอดีตแฟน ตอบชัดเรียกแฟนได้ยัง อยู่เคียงข้างและ support กันและกันมา 4 ปีแล้ว แต่ยังไม่ขอใช้คำว่าแฟนสำหรับพระเอกหนุ่ม ไมค์ ภัทรเดช สงวนความดี กับเพื่อนสาวคนสนิท ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ วัชรตระกูลแถมเมื่อไม่กี่วันก่อน เป็นวันเกิดครบรอบ 32 ปีเต็มของฝ่ายหญิง งานนี้ไมค์เลยเปย์หนักแบบอบอุ่นอบอุ่นด้วยการจัดงานวันเกิดให้เป็นของขวัญซะเลย โดยล่าสุดวันนี้ 25 กรกฎาคม 2565 ไมค์เผยผ่านไมค์นายเอนเตอร์เทนว่าจริงๆ ปุ๊กลุกไม่อยากจัดงานวันเกิด เพราะเขาบอกต้องถ่ายละครไม่มีเวลา เราเองก็ถ่ายละครเหมือนกัน แต่เราอยากจัดเตรียมให้เขาของขวัญวันเกิดเราให้เขาทุกปี ปีนี้ไม่รู้จะให้อะไร เลยจัดงานวันเกิดให้เขาไป ชวนครอบครัวเพื่อนสนิทมา เพราะเขาอยากรวมตัวกับเพื่อนๆ เราก็จัดดอกไม้เตรียมอาหารที่เขาชอบไว้ให้ พอถามว่าทำขนาดนี้เรียกแฟนได้หรือยัง พระเอกหนุ่มกล่าวว่าเขาคือคนพิเศษ ผมใช้คำนี้ดีกว่า เพราะไม่อยากไปตีกรอบ หรือจำกัดความอะไร เราไม่ได้ปากแข็ง เอาจริงๆ ผมไม่ได้จะไปมีใคร เขาเองก็ไม่ได้จะไปมีใคร เราอยู่ดูแลกัน support กันในทุกเรื่อง เอาจริงๆ เราไม่เคยขอหรือพูดเรื่องเป็นแฟนกัน ทุกวันนี้ถึง status ไม่ใช่แฟน ก็รัก เป็นห่วง ดูแลกัน ให้คำปรึกษากัน ให้ความช่วยเหลือกันตลอดเวลาที่ต่างฝ่ายต่างต้องการ happy ดีแล้ว